ไปไสกะบ่ได้ มื้อนี้ไปไสกะบ่ได้ กะสิพาซุมเจ้ามานั่งกินข้าวซะก่อนจ้า ข้าวก็ง่ายๆ จ้า ส้มตำบักหุ่ง แล้วก็หม่ำสวีเดนจ้า แฮมสวีเดนนั่นเอง หม่ำสวีเดนกินจังซี่ละจ้า ง่ายๆ เนาะ พาซุมเจ้ากินข้าวก่อน แล้วก็สิไปเฮ็ดกับข้าวจ้า หลายอย่างจ้า วันนี้มีเวลาแล้ว ส้มตำ ส้มตำกะตำบ่หลายดอกจ้า ตำส่ำนี้ เพราะว่าถ้าตำเยอะกว่านี้กินบ่หมด ประมาณนี้จ้า ถ้าตำหลายกว่านี้เขาสิกินบ่หมด ตำส่ำนี้ละจ้า พอดีกิน ตำส่ำนี้พอดีกิน พอดีแซ่บ ถ้าตำหลายกว่านี้มันสิกินบ่หมด ไป แซ่บนัวหัวม่วนมื้อนี้ ข่อยศรีธัญญาข่อยขึ้นจ้ะมื้อนี้ เอ้า ข้าวเหนียวก็ติดมือ ศรีธัญญาค่อยขึ้น ข้าวเหนียวค่อยก็จะติดมือนิดหน่อย วันนี้มันเป็นวันเสาร์ทั้งวันจ้า ข้างนอกกะหิมะกะเป็นน้ำแข็งแล้วจ้า ย่างไปกะลื่นไหลลื่นลึดลื่นลึดแล้วจ้า กินข้าวก่อน อันนี้กะหล่ำ ข่อยหิวข้าว อย่าว่ากันเลย ตอนนี้ค่อยสั่นแล้ว กินกับแหนม เดี๋ยวค่อยจะลงคลิปตำส้มตำนะคะ ตอนนี้กินก่อน สั่น <laughs> ข่อยแซ่บแซ่บ ข่อยแซ่บ แซ่บหม่ำสวีเดน ข่อยหิวข้าวบ่ฮึ มือซ้ายมือขวาเป็นระวิงเลยตอนนี้ <laughs> ศรีธัญญาก็สิขึ้นนะจักหน่อย โอ้ย ฮ้อนฮ้อนฮ้อนพี่น้อง อย่าว่าข่อยเด้อ ข่อยกินบ่งามก็อย่าว่าข่อยเด้อ ศรีธัญญาก็สิขึ้นนะจักหน่อย แซ่บ แกะกล่องแล้วก็กินได้เลยจ้า หม่ำสวีเดน ผักก็มันเหลือจากกินก๋วยเตี๋ยว กินบ่หมด บ้านข้าวเหนียวก็ฮ้อน แต่มะฮุ่งก็แซ่บ มัมก็อร่อย <laughs> กินซ้ำนี่แหละมันจังกินแซ่บ กินหลายกว่านี้กินบ่หมด ฮ้อน ข้าวฮ้อน อ๋อ อันนี้เป็นการรีล้อข้าวค่ะ รีล้อข้าว <laughs> ภาษาภูไทยวันละคำมาอีกแล้ว รีล้อข้าว มะเขือเทศ อร่อย มีหอนเทศบ่เนี่ย อู้ ข้อยลืมซ้อน ตำส้มตำนี่เป็นอะไรที่จะขาดปลาร้าไม่ได้เนาะ ขาดปลาร้าก็ไม่อร่อย ต้องมีปลาร้าแซ่บปลาร้านัว มันถึงจะแซ่บ ส้มตำมีเท่านี้ก็สิกินหมดบ่ซุมเจ้า เป็นกำลังใจข่อยแหน่ ส้มตำส่ำนี้ข่อยก็สิกินหมดบ่ล่ะนะ หิวหิว กินหมดบ่ อร่อย นัว แซ่บนัว ตำใส่หอนเห็ด เห็ดผึ้งคราม ก็หิวข้าว กินหยังกะแซ่บ สุดยอด ยกโป๊ะ แถมก้อยกับตำบักหุ่งเลยจ้ะ อาหารของฉันวันนี้ ส้มตำ ส้มตำถ้วยอ้อเจาะ ยอดหอมก็แซ่บจ้ะ นัว ทั้งซ้ายทั้งขวาเบิ่งเอามือ ส้มตำถ้วยอ้อเจาะคือแซ่บแท้นะเนาะ ถ้วยน้อยๆก็แซ่บ มาเอาออกไป อันนี้คือถั่ว ถั่วบด กินกับข้าวเสย อร่อย ถั่วลิสงบด แซ่บเสย ลืมช้อน แซ่บ อร่อย นี่แหละจ้าพี่น้อง เอาแล้วเนาะ มันยาวแล้วคลิป วิถีชีวิตของสาวไทยในสวีเดน สาวผู้ไทยสะใภ้สวีเดน การได้กินตำบักหุ่งก็เป็นอาหารที่เลิศหรูอลังการสำหรับคนอยู่เมืองนอกแล้วค่ะ Hej då ฝากกดไลค์กดแชร์ ไปเฮ็ดกับข้าว